จริงๆ Dairy Home เนี่ยจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมันเกิดจากแนวคิดเล็กๆนะครับเป็นการทดลองอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราอยากจะ ปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตนม ของเกษตรกรเนี่ย จากในรูปแบบที่เขาเคยทำมาเนี่ยให้เป็นแบบเกษตรอินทรีย์หรือที่เราเรียกว่าออร์แกนิกเนี่ย มันจะทำได้ไหม ยากไหมมันจะทำยังไงนะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยยังไม่มีใครเคยทำในประเทศไทยมาก่อนนะครับ ที่เห็นดอกเห็นผลเลยเนี่ยก็คือประมาณปีที่10เหมือนปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้นะเพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับเราต้องการให้แนวคิดเนี่ย มันแจ่มชัดจริงๆโดยเฉพาะสำหรับตัวเรา ซึ่งเป็นผู้ เอาแนวคิดนี้มาใช้ทีมงานของเรานะครับแล้วก็เกษตรกรที่ทำงานร่วมกับเรา ผลิตภัณฑ์ของ Dairy Home เนี่ยแยกเป็นหลักๆก็3อย่าง นะครับมี นม ที่เป็นนมพร้อมดื่ม ในรสชาติต่างๆสินค้าหลักกลุ่มที่2คือโยเกิร์ต กลุ่มที่3ก็ที่เราทำขึ้นมาณปัจจุบันนี้นะครับสินค้าที่เป็นนมอัดเม็ดที่มีคุณสมบัติป้องกันฟันผุ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีสินค้าในลาย คล้ายๆกันอีกหลายอย่างเราใช้งานวิจัยเป็นตัวนำ เพื่อออก Product ใหม่ เพราะว่า เรามีแนวคิดอยู่ว่าสินค้าเนี่ย ถ้ามันจะไปได้เนี่ย มันต้องไปได้ด้วยตัวเอง นะครับคือผู้บริโภคชิมแล้วช่วยบอกต่อให้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปโฆษณาเยอะนะครับเรามีความเชื่ออย่างนั้น ก่อนหน้านี้เนื่องจากเราเป็นโรงงานขนาดเล็กใช่ไหม เราทำถ้วยโยเกิร์ตเนี่ยเราก็จะไปพิมพ์ถ้วยไปอะไรเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นการที่เขาเรียกอะไร volume เรามันไม่ได้ คือเราก็เลยสั่งเป็นสติ๊กเกอร์ มานั่งติดถ้วย SCGP มาเสนอว่าเขาสามารถทำให้ได้นะแบบนี้ ใน volume ที่ไม่สูงมากเหมาะกับ SME อย่างเรานะครับ ทุกอย่างตอบโจทย์เราหมดนะครับคือ volume ไม่ต้องมาก เราทำได้และข้อสำคัญก็คือว่า งานที่พิมพ์ออกมามันสวย คือไปวางบน shelf ปุ๊บ มันใช่เลยว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราอยากได้มาตั้งนานแล้วนะก็ผมก็ได้ถ้วยโยเกิร์ตที่สวยมากนะครับปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เลเวลชัดเจนนะครับก็สามารถที่จะตอบโจทย์ทั้งลูกค้าที่เขา เลือกซื้อได้อย่างง่ายต้องบอกว่าทุกอย่างการทำงานร่วมกับ SCGP เนี่ยนะมันค่อนข้าง smooth เพราะว่า กระบวนการขั้นตอนการทำงานเนี่ยค่อนข้าง professional นะครับเพื่อให้งานมันออกมาดี ซึ่งอันเนี้ย เป็นแนวคิดเดียวกันกับเราเลยนะครับว่างานต้องออกมาดี ถ้าไม่ดี เราก็ไม่ทำนะฮะก็ตัวที่เรายังใช้อยู่ก็คือพวกกล่องลูกฟูกอะไรเงี้ยนะครับกล่องกระดาษสำหรับบรรจุนมอัดเม็ดเนี่ยเราก็ยังใช้ของ SCGP อยู่นะครับ แล้วในอนาคตก็ผมก็คิดว่ามันคงมี Product อีกหลายตัวที่คิดว่าน่าจะพัฒนาร่วมกันได้